สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย LOLIGAMER ครับ กลับมากับ Crysis ภาค 3 นะ ขอไปที่นานไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เราไปลุยกันต่อนะจ๊ะ สำหรับผมนะที่ผมแปลไม่เก่งก็ขออภัยนะครับ นะก็ความรู้ด้านนี้น้อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาซับนรกให้ทุกท่านได้ฟัง ถ้าไหนแปลได้ก็แปล ถ้าไหนแปลไม่ได้ก็ซับนรกไปนะฮะ
This is it. You all know we've taken heavy losses in the last few months, and operational command has
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าครั้งนี้มันยาวนะฮะผมจะตัดย่นระยะให้มันเหลือเป็น2 part นะ เพราะว่าอัพโหลดทีนึงโคตรนานเลย นานสัสๆนะฮะ ไปเราไปลุยกันเลย The Lord of Evil
Welcome to our
นะต่อจาก part ที่แล้วนะ เพื่อเรามาไอไซต์เนี่ยฮะ พามาที่ศูนย์บัญชาการนะจ๊ะ
We have to move around like nomads.
จะนี่มึงพูดเร็วไปแล้วเฮีย <laughs> พูดเร็วกูก็ไปไม่ได้เว้ยกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นสัตว์แม่ง
Green line. Stay mobile.
Hello, sweetheart.
นะอย่างที่น้องหัวเสียงเกมอย่างผมเป็นเสียง object เสริมที่ผมทำขึ้นมาเองทุยไม่ใช่เป็นเสียงจากภายในบ้านนะฮะแล้วก็อย่างข้างนอกอาจจะดูรำคาญไปนิดนึงแต่ก็ขออภัย
Get us back online now.
กลับไปเชื่อมต่อใหม่ดูนี่
Claire.
เฮ้ยแค่
Yeah, I don't give a shit. We need to get back
ทำไมไม่สนใจกูเลยวะ
Claire.
แคลร์
Michael,
โอ้อะไรวะมิชิลนี่มันวันอะไรเนี่ย
I was trying to contact Dane when.
โอ้ไอสัตว์นี่มึงด่ากูเลยเหรอโอ้ no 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 แค่ this is a process
My CO from
นี่คือ process ไอสัตว์มึงพูดแล้วก่อน
Is it Seth? Cell?
นี่ไม่ใช่พวกชุดเกราะที่มัน
Have we been sacrificing good people for that?
น่าจะไอ้แคร์น่าจะคิดว่าเราเป็นพวกขอนะครับเป็นชุด เพราะว่าชุดเราเนี่ยมันทำโดยจากไอ้หัวหน้าจากภาคที่แล้วก็จะกับพวกคอเนี่ยเป็นคนทำนะ
The balance of asymmetrical warfare.
จะทำเป็นคนทำชุด nanosuit แล้วก็คัดเลือกทหาร จากที่ดูตอนแรก ๆ ที่เคยดูไว้น่า5คนมั้งที่ผมถ้าผมจำผิดขออภัยนะ nanosuit
Momentum.
งานในตรงนี้ผมข้ามไปก่อน <laughs> ผมไม่รู้ ภาค2คือเราเป็นทหาร ธรรมดานะแล้วเรา ถูกเอเลี่ยนโจมตีภายใต้น้ำนะแล้ว Prophet ก็มาช่วยไว้ แล้วเขาก็ลากเราไปที่โรงงานแห่งหนึ่ง
Recombinant
จากนั้นเขาก็ทำการมอบชุด nanosuit ให้นะฮะแต่ว่าเนื่องจาก nanosuit ยังจะอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงรับคำสั่งของคนใหม่นะเขาก็เลยทำการปิดชีวิตตัวเองนะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความทรงจำครั้งสุดท้ายให้เขานะ แล้วภาค3กลายเป็นว่าชุดนี้ <coughs> รู้สึกมัน เก็บความทรงจำของเขาเอาไว้ กลายเป็นว่า ความทรงจำกับชุดรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้ความจริงแล้วนี่ ไม่ดิตอนสุดท้ายตอนจบของภาค2ไอ้ทหารตรงนี้มันให้เรียกตัวเองว่า Prophet แต่มันกลายเป็นว่า ความทรงจำทั้งหมดแต่เหมือนถูกครอบงำอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมเดาล้วนๆ
I'll brief him when we move out, sir. It's brilliant, boss. This will cripple Cell for good.
The situation is far worse than any of you can imagine. I have visions, glimpses. We will take the fight to Cell. Shut down that energy nexus and end all this, or whatever they're doing will bring about the extinction of all life on this planet.
ไม่ใช่ ต้องไปปิดพลังงาน
You sound quite prophetic.
Nexus นะ จ๊ะ
Is that intentional?
ที่ภาพเมื่อกี้เห็นมันเหมือนเป็นจานดาวเหมือนเป็นจานดาวเทียมใหญ่ๆนะตรงศูนย์นั้นเป็นเหมือนศูนย์กลางของพลังอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปปิดเหมือนปิดเครื่องมัน
Move out.
Watch yourself.
You know I will.
ดูแลตัวเองด้วยนะ
Let's go.
<laughs> โอ้ย frame rate ครับ frame rate โอ้ยเหี้ยตก frame rate โอ้โอ้โอ้ค้างค้าง ค้างไหม ซัดไม่ no โอ้ frame rate
I told you not to say anything about the visions.
frame rate ตกต่ำมาก นะฮะผมจะให้ดูว่าผมปรับขนาดไหนอ่ะ ก็อาจจะไม่แรงเท่าคนอื่นนะฮะ high หมดทุกอย่าง อันนี้ก็คูณ10คูณเต็ม เหลือแค่นี้นะที่ยังไม่ปรับนะฮะเพราะถ้าปรับเมื่อไหร่
Now this is big about me and her.
คอมนี่ เรียบร้อย เช็คอาวุธนะ
Your mic is stuck open.
Oops.
อันนี้ดีกว่า ให้เห็นว่าอย่างนี้ตัวมันล็อกกว่า อะไรวะทำไมมันต้องปืนนี้วะ กูไม่เข้าใจโอ้โห
This way.
นี่จะให้ดูว่าความหัก ระดับไฮ
There she is.
นะภาพสวยขนาดไหนดูน้ำครับ
Fulton Hydrodam.
ละเอียด
500 megawatts feeding straight into Cell's high-altitude defense system.
เอาแบบ เขาใส่ใจทุก คุณภาพเลย ทุกรายละเอียดอนู นะแต่เวลาหันที่ก็ ต้องคิดหน่อย
Cell's dividing their forces between the powerhouses.
เพราะแม่งก็แหลมไง
It's your call how you want to do this.
เอ้ยไหน ดูดิว่ายิงโดนเปล่าวะ มีไหมมีไหม โอเค งงงงง งง งง เฮ้ยตายดิเอี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยโหดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เยสโอ้โห รู้สึกเราจะยิงมา80 นัดแล้วนะ ไม่ตาย ไอสัตว์มึงจะโหดไปแล้ว เอาไปไปรีบๆวิ่งเดี๋ยวไซรอนาน โอ้ใส่ sorry guy ภาพสวยมาก
And there's Cell's energy nexus. System X. We knock out the dam, and Cell's core defenses are out cold.
นั่นไง System X มันจะให้เราต้องเข้าไป
They can't switch power from System X?
ที่นั้นเพื่อปิด พลังงานนะจ๊ะ
It's not on the same grid.
Explain this to me. Why a dam when they have an infinite power source in System X?
Redundancy?
Or maybe there's something about System X that scares them.
รู้สึกเหมือน ไอเรื่องพวกนี้จะอะไรเรียกว่า System X นะ
Look, Psycho, how well do you know these people? Can we trust them?
ไอซีโฟ
What's with her freaking out about my suit?
She hates suits. Don't know why. I don't ask.
นี่
All I know, it was her team that got me out of the skinning lab.
ใส่เร็วๆ
She saved my life.
การทำให้คนดู อยู่กับเราไปด้วยแบบไม่เบื่อคือการเล่นแบบเรื่อยๆเล่นแบบกวนตีนไม่ใช่นะฮะ วางมาก็ต่อยไปเล่นใส่
Stairs are blocked.
ไม่แตกด้วย
We'll have to get the lift working somehow.
กูรู้แล้วมึงจะบ่นอะไรมากมายใส่ เรามาดูนะความละเอียดยิบย่อยนะ คือถ้ามองใกล้ๆมันก็ ไม่ได้สวยอะไรหรอกแต่ถ้ามองไกลๆ เนี่ยอย่างเช่นมันเนี้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งละเอียด
Want a hand?
แต่พอเนี่ยปึ๊บ
No. Piss off.
นะครับ แต่ถ้ามองความละเอียดโดยรวมถือว่า สุดยอดนะ โอ้ยเร็วๆใส่เอ้ย ไอ้สัส เนื้อ จมน้ำเบย นาโนวิชั่น
I'm okay.
โอ้ย
That just leaves me.
ไหนอะไซ
Okay, Romeo 1, this is Romeo Actual.
ลงมาดิมึงอย่าทิ้ง กู
I'm assuming control.
ไหนแล้วเราจะลงดำน้ำดิ
I need a direct link to the nanosuit's visual output.
เฮ้ยอะไรวะ
Over.
ไม่กูไม่เห็นเลย
Roger that. Only for as long as it's necessary.
เฮ้ย ดำน้ำดำน้ำดำน้ำกูจะดำน้ำเอ้ยไม่ถึง อดดำน้ำเลยนะฮะ โอ้ เฮ้ยลงมาทำอะไรกันวะ อะไรเนี่ย ไปรถไฟเฮ้ยไป นะกูยังพูดผิดอยู่เลย วันนี้ผมจะเล่นแบบเนียนมากนะผมไม่อยากเล่นเกรียน
Listen up. Intel suggests.
นะ
Ah, fuck that.
เอ้ย
We're 100% goddamn positive the Tin Man is in this quadrant.
ไม่ตายก็ ดีแล้ว ย่องเบานะฮะ
You know his MO.
ทักษะ โจรชัด
The dam will be his primary target. We're deep inside the Hades raid on Shadow.
ๆมาคุยอะไรกันนะ
That means no guns on this one. It's down to you assholes. So stick to the plan. Don't fuck around and cover each other. Any questions?
What's the meaning of life, Sergeant?
Fuck you, Gomez. All right, let's get out there and put a head on a stick already.
วันนี้ขอแนว Assassin's Creed แล้วกัน แนวลอบสังหารบ้างนะฮะ หรือแบบ Hitman Blood เอ้ยไม่ใช่ โอ้ พูดมาแบบนี้ การลอยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขียนนั่งตรงนี้ เห็นไหมสงสัย ไม่มีใครอยู่นะ อย่ามีใครนะ รีบตายจะได้ไม่เป็นภาระของหลานจะได้เอาเงินมาให้ลูกหลานอุ้ยเหี้ยเฮ้ย โอ้ เหี้ยเกือบกลับไปสัตว์ตายเถอะเพื่อนคือ นี่มันก็ได้เงินไปช่วยลูกหลานแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง จะบังได้ป่าวะ ผมเคยอยู่พุ่มไม้แล้วมันบังไม่ได้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสรู้ รู้มากรู้มาก อันมันก็ตายไปสักคน <laughs> ดูมันดู <laughs> ควาย <laughs> โคตรควายไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ฉลาดชิบหาย เฮ้ยหลบหลบหลบ นี่ปืนรู้สึกปืนนี้ มีปืนนี้กับปืนสกานะที่ผมชอบมากเฮ้ยใครวะสัส ชอบกล้องอันเนี้ย scope อันนี้แม่งสวยว่ะ แล้วเล็งแม่นกว่าด้วยอุ้ยเชี่ย เอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอสัตว์เอาเหรอ จัดให้สัตว์จัดไปนะจัดไปจัดไป จัดไปจัดไปจัดไป <coughs> ไม่โดนใครเลย ไอ้สัตว์ ตายดิครับเอ้ยสัตว์ ไหนวะ ไอ้สัตว์สุนหมดด้วย จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานเอ้ยเชี่ยเอ้ยไอ้สัตว์ นะครับเอาใหม่นะ <laughs> โอ้ เฮ้ย โอเค
Yes. Ah, fuck them.
นะเป็นไงครับเสียงที่บ้านผมโม
You know his MO.
อย่างนี้เรียบร้อย
Will be his primary target.
<laughs> อาจจะรำคาญไปบ้างนิดหน่อยแต่ก็ขออภัย
We're deep inside
นะจ๊ะ
That means no guns on this one. It's down to you, assholes.
บทสลาธรรมาบทสลาธรรมาเรียบร้อย เสียงนรกมาอีกแล้วเหี้ย เสียงปั๊มนี่เป็นอะไรที่ผมเกลียดมาก เพราะว่ามันทำลายสมาธินะทำให้ผมแคสเกมไม่ได้สักทีนะเพราะห้องส่วนตัวไม่มีนะ มันก็น่าจะอาภัพตั้งแต่ <laughs> นานคงไม่มีแล้วล่ะ อะไร อะไร หลบทำไม อย่าซ่อนตัวเบย อุ้ยโอ้ย ลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่ นี้เราจะบุกแบบเปิดเผยบ้างเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโหมดนะฮะ เปลี่ยนโหมดนะฮะบุกแม่งตรงๆเลยดีกว่า เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีบางตัวที่ยังไม่รู้ แต่บางตัวก็รู้แล้ว เพราะว่ามันได้ยินเสียงระเบิดนะฮะ ขอ mark ไว้ก่อนนะครับ mark มากๆเดี๋ยวเจอปูนะฮะ <laughs> ปิดเลย <coughs> ให้ช็อต โอเค เฮ้ย อันนี้อีกแล้ว เฮ้ยไอ้สัส <coughs> เหี้ยแม่ง อ๋อไอ้สัสตัวนั้นแม่งเห็นหรือเปล่าไม่เห็น โอเคดับแล้วหนึ่ง มาเลยมา จะซุ่มอยู่ใหญ่ ออกมาเตอะ เฮ้ยไอ้สัตว์ โอเค เพื่อนตายแม่งยังไม่สนใจเลย โอ้ ยิงขู่ ยิงขู่ โคตรควายนะดูดิโอ้โหขนาดนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอ เดินมาเดินไม่ถึงสักที แต่ทำไม เดินมากูก็ตายได้เหมือนกัน อุ้ยเหี้ย เฮ้ยลูกซอง ดีมากดีมก มันใช้เบย ปืนนี้เป็นปืนที่ผมชอบมากเป็นปืนที่อยากจะไว้คู่ เก็บไว้แหละ ด่านนี้มันจะมีทางขึ้นสองทางนะฮะคือด้านนี้กับอีกด้านหนึ่งซึ่งถ้ารอบที่ผมเล่นจบไปก่อนนี่ผมขึ้นทางนู้นนะ นี่ลูกซองนี้มันเมฟอยู่แล้วนะ อ้าวขึ้นดิโอเค เปิดไอ้สัสอุ้ย เห็นไหมวะ อุ้ยเชี่ย โอ้โหระเบิด พระเจ้าจอร์จอุ้ยเชี่ย ยิงแรงมาก มึงตายซะเพื่อน <laughs> เรียบร้อยไปท่านหนึ่งนะฮะ จงไว้อะไรเขาไม่ใช่นะฮะ อ้าวตายหมดแล้วเหรอ <laughs> เนี่ยเป็นฝั่งที่เกรียนอ่ะ <coughs> คือปกติพอผมเดินเข้า มาจะมา
Romeo 1, Fulton Dam is fully automated, but the generators have failsafe overrides.
เปลี่ยนของพอเดินมาตรงนี้ เสร็จแม่งตายทุกที ตายนี่คือพอเดิน
Trigger the overrides, and we shut off the power.
มาโดนระเบิด ตายตลอด <coughs> เพราะแม่งชอบดักไง เงิบเลยโดนดัก โอ้ลูกก็ไม่มี อะไรเนี่ย ฝนอุ้ยเต็ม อันนี้เพื่อความเบานะฮะ นี่มันเป็นกระสุนพิเศษนะมันเหมือนกับการยิงนัดเดียว คือยิงเดียวแม่งออกไปแบบ <coughs> ทุกคนเคยเล่นเกม เกมอะไรวะ เอาเปรียบเทียบง่ายๆเหมือน <coughs> คุณเอาลูกซองหนึ่งนัดไปยิงกับกำแพงแบบชิดเลย หรือว่าห่างนิดหนึ่งก็ได้ปึ๊บเห็นไหมลูกมันจะอยู่แบบอย่างนั้นอ่ะ นั่นแหละ จะให้ความแรงสูงสุด อันนี้เป็นกระสุนไฟฟ้าไอ้ที่จริงอันนี้พวกเกมนี้ผมบอกไว้เลยพวกของไฟฟ้าให้เก็บไว้สู้กับพวก เอเลี่ยนจะดีที่สุดนะเพราะว่า เอเลี่ยนบางตัวตายยากชิบหายนะ นั้นก็ให้เก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น อันนี้เป็นกล่อง อะไรวะ Resupply Special Ammo เป็นพวกกระสุนพิเศษนะฮะอย่างเช่นปืนไทฟอนนะฮะที่ยิง720นัดภายในเวลาไม่กี่วิหรือปืนสุญญากาศอะไรนั่นน่ะ ที่ไว้ยิงเอเลี่ยนโดยเฉพาะที่กระสุนน้อยแต่แรงชิบหายไปป่วง แล้วก็อย่างเช่นปืนพกอะไรมีลูกไฟ มี ลื้อๆบาบานั่นแหละ นะ ก็เก็บที่กล่องนี้แต่กล่องนี้เก็บได้2ครั้งนะฮะถ้าเป็นแบบธรรมดาเก็บได้2ครั้งแต่ถ้ากล่องใหญ่หน่อยก็4ครั้ง นี่ครับปืนไทฟอนจะสาธิตให้ดูว่ามันเจ๋งยังไง ขอมาไว้ก่อนเดี๋ยวลืม เอ้ยอะไรวะ C4 ช่างแม่งวะ อันนี้ถ้าไม่แฮกจะเป็นไงครับปึ๊บ energy energy หมด ครับมาสาธิตไทฟอนให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ไม่รู้ตัวนะว่าเหมือนเราอยู่ฝั่งนี้นะมันก็จะวิ่งกันมา รอให้มันเยอะๆก่อนเพราะว่าถ้ายิงแค่นี้มันจะ ไม่สะใจนะฮะ ครับพอมันประจำการปุ๊บเราก็เริ่มสาดแม่ง อุ้ยเหี้ย ไม่เป็นไรเว้ยมีเกาะอยู่สัตว์ ยิงมั่วอย่างเดียว ยิงมั่วอย่างเดียวแต่ไม่โดนใครเลยสักคนนะฮะ ถ้าเวลาสูญหมดเราก็วิ่งไปเติม ปึ๊บ energy หมด นี่ฮะ ที่จริงความจริงมันเก็บได้2รอบนะ energy หมดไม่เป็นไร ยิงแม่ง อันนี้เป็นมนที่โลใช่ไหมพวงแต่ว่าความแม่นยำกากมาก <laughs> ความแม่นยำนี่หาไม่ได้นะแต่ถ้ายิงพวกตัวใหญ่ๆนี่เขาบอก ต้องใช้เลยนะ เพราะแรงมาก แล้วมันก็รัวอย่างนี้ ครั้งเดียวปุ๊บหายไปกี่นัดครับ นับเอาเองขี้เกียจนับให้ อ่ะหมดแล้ว หมดแล้วก็วิ่งกลับไปเอาปืนเรา เฮ้ย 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 เดี๋ยวครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าเมื่อกี้ผมวิ่งมาแล้วรอดมา Energy ไม่หาย Energy ไม่หาย เอ้าอีสัตว์หายซะงั้นตานี้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห อือหือ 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 โอ้ย หิว โอ้โห หิว critical เลยสัตว์ โดนรุนแรงมากนะฮะ เราก็ เดี๋ยวเราลอยดีกว่านะฮะ เฮ้ย เหี้ย เหี้ย เฮ้ย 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 เหี้ย เฮ้ย โอ้โห นี่ก็ถ้าตกไปก็ตายนะ เคยลองตกไปตายเลยนะฮะ เออ เออ โอ้ เข้ามาแม่งยังไม่รู้อีก ฉลาดน้อยจริงๆนะฮะ โอเค
You want to play hide and seek? Show yourself!
เฮ้ย ลงไปก่อน ลงไปเติม เอ้ย เออ โอ้ไม่ ไอ้เสือ